มันโดนฝนเมื่อวันที่ยี่สิบสามลงหนักมากเลย
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
มันเลยล้มไป
ก็เราอยู่ในเกม
คือผมถ้าเกิดไม่ ใช้
Dream League Soccer สองพันสิบเก้า
ล้มไม่กินเลยใช้ไรเทนี่แหละถึงได้ตังค์
เหมือนเดิมนะตอนนี้เรามา สู่รอบชิงเรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับอย่างนี้ครับลุงพงศ์
ก็ผมผมเล่นตรงนานเนี่ยเออ
ตอนนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้สิบสองไร่ครับ
มาเราจะมาเล่นกันนะครับ เราเป็นทีมเยือนมา
ที่ นาข้าวทั้งหมดจริงๆที่เป็นของลุงพงเองทั้งหมดกี่ไร่ครับของลุงพงคนเดียวอ่ะ
ไอตัวที่ผมซื้อมาผมเอาเป็นเบอร์เบอร์เบอร์เดิมมันนะเพราะว่า
แปดสิบไร่แล้วก็ให้เขาเช่ายี่สิบสองไร่ก็ทำแปดสิบประมาณแปดสิบเอ็ดแปดสิบสองอะไรเนี่ยนะของคนเดียวเลยของคนเดียวเลยอานี้ครับบรรยากาศนะครับก่อนหน้านี้นะครับ
ร้อยถึงเป็นแชมป์ก่อนถึงจะเปลี่ยนลืมลืมลืมไง ถูกถ้าไม่ลืมแล้ว ต้องนานเนี่ย ยังไง ยังไงทีมเราก็ ชนะสบายอยู่แล้ว
These two teams have
ครับ
ของเราเนี่ยทำ
fought a difficult path to get here today,
นาข้าวเนี่ยต้นทุนเท่าไหร่ผลผลิต
and their supporters are here in numbers for this showdown.
เก็บเกี่ยวแล้วได้เท่า ไหร่แล้วก็กำไรเหลือเท่า ไหร่อ่า
The cup final has arrived for these two teams, going to take the trophy home.
แต่ตอนนี้ ยังไม่ใช้ได้นะตอนเทพทำก็ เหลือน้อยเหลือปีนึงก็เหลือประมาณ
Well, let's see how the teams line up today.
ไม่ถึงแสนไร่นึง
รอบชิงนี้ไม่ค่อย
ก็
The team are
ไม่ค่อยละมาก
ยากแล้ว
lining up in a four four two formation.
แต่ตอนนี้ผมใช้ได้เทพมันได้เยอะกว่าหลายเท่าเลยอ่ะมันผมใช้ข้าวมา
แต่ตัวใหม่ผมเอาไปตัวรอก่อนเดี๋ยวค่อยลงครึ่ง แรก
Now let's look
เอ้ยลงครึ่ง
at the
ตัน
สอง
away team.
ขายได้เจ็ดพันหรือว่ากว่าอะไร แนวเนี้ยผมก็ได้
So we're off.
ตังค์เยอะอยู่
Which way will this game go?
นาผมเกี่ยวไปเนี่ยแปลงข้างๆเคยทำ
Lamar. What a well-timed tackle.
ที่ยี่สิบหกไร่เคยได้สิบกว่าตันมันสิบห้าตันแล้วสูงสุดแล้วพอพอผมทำแล้วผมเกี่ยวได้ข้าวยี่สิบห้าตันนายี่สิบหกไร่ก็เหมือนได้ได้ดีแล้วครับแล้วก็เลยแปลงนี้ก็ปกติพอเกี่ยวก็ได้
Surely now.
ประมาณแปดเกียนถึงเก้าเกียนดีสุดแล้วปกติปกติเกี่ยวได้ตัว
Good block there. Let's see that one again.
เล็กไม่เคยได้
Marchisio is about to take this corner, taken long.
เท่าไหร่ยังไม่เคยแต่ตอน นี้
Here's Kante.
ปีที่แล้วผมเกี่ยวเกี่ยวไปแล้วใช้ได้เทพผมได้ตั้งสิบสองตันเหมือนไร่ละตันแล้วนะปีนี้ผมข้าวผมมองด้วยสายตาเนี่ย
So it's with the striker, and it's opened up here.
ข้าวผมเหลือกว่างวดที่แล้วผม
The keeper's blocked that one.
น่าจะได้มากกว่าสิบสองตันแล้ว
Naismith, good block the shot in.
เห็น ข้าวเกี่ยวฉีดไป แล้วแต่อีนั้นยังไม่ฉีดมันเหมือนต่างกันเลย
Good save.
อุ้ยอึดจริงๆครับผู้ชม
ว่าข้าวทำไมด้อยกว่าครับ
Looking forward to seeing that great save again.
อึดมากเลยอ่ะโอ้โห
ใช้ที่เราฉีดไร่เทพไปเนี่ยดีครับ
ปึ๊บ ยิงปั๊บ
ข้าวนูนเลยโอ้โหใบข้าวสวยเลยสองไร่ที่เรา
ยิงต่อปึ๊บ โอ้โหอึดมากสามตัวตัวนี้ยอมรับเลยว่าอึดมากครับ
เวลาหมดแล้วค่อยมาฉีดเลยลืมไปเลย ลืมไปไม่
Aims towards the penalty spot.
ฉีดข้าวไม่ไม่ค่อยดีเลยอ่ะเรียกว่ามันด้อยกว่าการเห็นเลยเหมือนว่าฉีดแค่ไหน
แต่มึงจะอึดไม่ได้นานอ่ะ
แค่นั้นเลยอ่ะเพราะว่าผม
Oh, determined challenge there.
ใช้ไร่เทพนี่แหละถึงได้มีเงินเก็บมีเงินเหลือซื้อซื้อผมก็ไม่ได้ซื้อ
Hazard.
หมดคือว่ามีนาเป็น
It's with the striker. Can he get a shot in?
ร้อยผมไม่ได้ซื้อทีเดียวผมซื้อทีละ
Shoots!
สิบยี่สิบทีละสิบยี่สิบแต่เดี๋ยวนี้ผมมีร้อยกว่าแล้วร้อยประมาณ
Not the best effort there.
ร้อยเจ็ดแปดไร่แล้วนะแล้วผมซื้อไม่เคยเป็นหนี้ใครเลยผมซื้อได้จริงๆ
Let's have a look at that one again. Launched upfield by the keeper.
ไม่เชื่อดูดินนี่ครับดินมันดีมันร่วนมัน
Savic.
มัน เหมือนว่ามันจะดำดีเหมือนมันเหมือน
Striker's ball. Good interception.
มีสาร
Great skill from this player.
อะไรที่มันดี
He's and pulls the trigger.
ของ พืช
Oblak, what a
ข้าวเราเนี่ย
อุ้ยอึด
stop.
เห็นไหม
มากนะอึดมากนะโอ้โหอึดอึด
แต่ก่อนนั้น
จริงยอมรับ
Let's take another look at that wonderful save.
มันมีที่ไหนแล้ว พอเกี่ยวแล้วก็เรียกปุ๊บเนี่ยพอผมหันมาใช้ดูที่ปุ๋ยไส้เดือน ขึ้นเต็มหมดที่เขา
And that one swung into, heads towards goal.
ว่าข้าวนาดีอะไรดี
อึดหรออึดหรออึดหรอ
เทไปเลยที่ เนี่ยครับ
And it's in off the woodwork.
อยากให้
โดน
Here's a
พี่น้อง ชาวนา
โดนตัว
replay of that great goal.
ทุกคน
ฤดูกาลที่ยิงเยอะๆสุดไปดี
หันมาใช้กันมันจะได้มีข้าวขายมีกระตังมีเหลือใช้คือผม
ปั๊บ
ขายแปดสิบไร่ผมได้แปดสิบตันน่ะแกคิดดูสิแปดสิบตันปีนึงสองเที่ยวรวมแล้ว
ปั๊บ ไปติดมือแล้วไปติดเสาอีก
ผมจะได้เป็นเงินเท่า
And the crowd are well behind their team now they've got that goal.
ไหร่แกกดเครื่อง คิดเลขดูเลยว่าผมจะ ได้เท่าไหร่และลงทุนนั้นไม่ได้มากมาย
We're back underway. The defenders back
มันน้อยกว่าเก่าเยอะแยะครับ ไม่ต้องไปแบกปุ๋ยไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปเอาปุ๋ยไปถึง
เบอร์สิบหกส่งให้เบอร์เก้า
สี่ลูกเมื่อก่อนผมต้องเอามาสิบลูก
เบอร์เก้าส่งให้เบอร์สิบเอ้ย
Can he finish it?
มีเบอร์สิบไง
Hits it. He should have
พูดผิดอีกแล้วกู เบอร์สิบ ได้ให้บอลส่งให้เบอร์เก้าเบอร์เก้ายิงพลาด
Cleared forward by the goalkeeper.
เบอร์ เบอร์ห้าส่งให้
Well timed and good defending.
อะไร
น่าจะประมาณสัก
He showed a bit too much to the opposition there.
เบอร์สิบครับเบอร์สิบทำไง ส่งให้เพื่อนโอ้ส่งให้ส่งให้กัปตันกัปตันยิง
Kante.
โอ้กัปตันพลาด
The post.
ของคุณลุงพงษ์
Quality defending there.
เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับทองก็เหลือใช้อย่างที่ลุงพงษ์เขาได้ท้าว่า
That's a free kick.
กดคู่ลูกแล้ววันนี้นะครับผม
Surely the cards are coming out here.
และคุณลุง พงษ์
Actually, it looks like a telling off, but he'll have to be careful.
ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Costa.
ถ้าดีถ้าได้ยินเสียงนะขออภัยด้วยนะครับ
Koke. The defender could be in trouble here. And this really takes the pressure off the defence. There's the whistle. It's half time.
จบไปครึ่งแรกมึงนะมีมันมีโฆษณาแน่นอน นั่นไงว่าละ โอเค ก็จะมีการเปลี่ยนตัว มาเลยตัวหลักอะ ตัวที่เป็นจะเป็นตัวตัวตัวหลักในอนาคตหน้า
They've made just one change for the second half. Here we go then, the second half. Another forty-five minutes to enjoy. He's got the ball at his feet. Is this the moment? Griezmann.
โอ้โหยังโหดแล้วครับ ไม่อยากจะโม้
There, clean finish.
เลี้ยงคนเดียวอ่ะเออ มีการจุกด้วยยังโหดปั๊บ striker คนใหม่ละ striker คนใหม่
Players have finished celebrating and we're back underway. The defenders back on the ball. The defender regains possession and now they'll try and break. He must score. He goes for goal.
โอ้โหทำแต้มได้อีกแล้ว
Class finish.
เฮ้ยซื้อมาไม่เสียดายเว้ยซื้อมาไม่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 น่าเสียดายเลยอะ
Time for a fresh pair of legs here then. The referee gets the game back underway. This is Correa. Morata. It's with the striker. They're winning. They need to defend well here. Referee calls
ล้ำหน้าโอ้โหล้ำหน้าโคตรไวเลย
Time fresh pair of legs here then.
เปลี่ยนผู้เล่นมั่วมากครับ เอ ไอ
Morata.
แต่เขาก็ไม่สามารถยิงยิงมาได้
And with the defender now.
ต่างเรามันหนึบ
This team look eager for more goals. It's looking likely they'll get them. Oh, there's an opening here. Shoots!
อุ้ยกับได้แอคทีฟ
From goal.
อีกนิดเดียว เอง
It'll be interesting to see how close that actually was.
โอ้โห ผู้ชมครับ
It looked like it was going in.
อีก นิดเดียวเองผู้ชม เอาจริงๆเวลาก็จะเริ่มหมด
By the goalkeeper.
ทุกทุกทีทุกทีนะครับ โอ้โหกับแย่ง ได้
He dribbles the ball forward. What a well-timed tackle. And this really takes the pressure off the defence. It's with the defender now. So, great footwork there.
เงียบๆขออภัยด้วย
Well, great performance from the winning team. They fully deserve to be lifting that trophy at the end of the day. Oh, a chance now to turn defence into attack.
หืม อันนี้กิดมันพลาดพลาดเองครับกิดมันพลาดพลาดเอง เจอทีมเก่าตัวเองอย่างอย่างอย่าง ของโฮด
Well timed and good defending. Oh, he did really well there. Referee calls play back for an offside. And the fourth officials indicating two minutes of stoppage time.
กิดมันยิงทีมที่ทีมเดียวสองสอง ลูกอ่ะเออ
And the manager's making a change here. Rata. Great skill from this player. And that will be a free kick.
โอ้ มาหาว่าเราฟาวล์อีกแล้วครับ โอ้โห
Looks like the referee's going to have words here, but
กรรมการกวน ประสาทมาก เลย
he's going to keep his cards in his pocket.
ดูดูดู เมื่อกี้เขาก็มาแย่งแล้วเราเหมือนเหมือนเหมือนสกัดเลย
Oh, wonderful trickery here. Got to admire skill like that. And the Global Challenge Cup is theirs.
จบไปครับแชมเปี้ยนโอ้โห
Amazing scenes here as the players and manager celebrate wildly.
ไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้แชมเปี้ยนนะครับผู้ชม
Look at the celebrations here. The captain bursts in the team's glory as they left the Global Challenge Cup.
แชมเปี้ยน อ่า คิดมันได้ Man of the Match ขอดูและดูการนะ เอาให้กดผิด ขอดูนะว่าสกอร์ อ่า ตัวเบอร์สิบของผมก็ได้ยี่สิบหกคะแนนนะครับ แล้วก็ ใครวะ แล้วก็เอ้ยเบอร์สิบเอ้ยตัวตัวไหนไปวะ ลงลงละไอตัวเบอร์เบอร์สิบห้าผมก็ยังได้สิบประตู อ่าไม่มีตัวไหนแล้วครับ อันนี้น่าจะเอ่ออันนี้น่าจะแอคทิก เบอร์สิบ เบอร์เบอร์เบอร์สิบได้แอคทิก นี่น่าชื่อเบอร์สิบนะผมไม่ค่อยได้ดูชื่อชื่อนักเตะเท่าไหร่ อ่าตัวนี้ก็ได้เจ็ดคะแนน อ่า ตัวเบอร์สิบห้าผมได้ เอได้ห้าคะแนนแล้วก็ แล้วก็อีกตัวหนึ่งสี่คะแนน แล้วก็ไอ้กัปตันทีมได้สามคะแนน อุ้ยแมตช์เฮ้ยแมตช์นี้เล่นได้ดีนะดูดิครับโอ้โหยิงระระเบ้อเลยครับ โหไม่แพ้เลยสักนิดเดียว ไม่แพ้เลยโอ้โหโหดโหดจริงโหดจริง ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เจอกัน สำหรับวันนี้ไปครับผมบ๊ายบาย